ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ TS Online Mobile นะครับ วันนี้จะมาแบบรวดเร็วทันใจหน้าปกอะไรไม่มีรีบลงอย่างไวเลยนะ ก็วันนี้จะมาบอกเกี่ยวถึงกิจกรรมนะครับ ของ patch วันที่ 5 นะครับ วันที่ 5 มกรานะครับ ที่กำลังเข้ามา สิ่งที่ควรรู้นะครับ จะมาเริ่มคุยกับสิ่งที่ควรรู้ก่อน กิจกรรมนี้มีอะไรบ้างนะครับ ที่มาอย่างแรกคือ เอาไล่ๆไปก่อนนะ อย่างแรกคือ login ประจำวันครับ login ประจำวันจะมีโผล่เข้ามาใหม่นะครับ ก็มีทั้งหมด 10 วันนะครับ อันแรกๆก็เป็นพวกยาบัตรเลือกนะครับ แล้วก็เป็นพวกยาขุนยาคน เลือกสร้อยที่คุ้นเคยกันนะครับ แล้วก็ไอ้นี่ไม่ต้องสนใจมีแค่ตัวเดียวแต่ว่า 70 วันก็ได้อยู่แหละ ประมาณนี้มันก็อันนี้ยังไม่เด็ดเท่าไหร่นะ ต่อมา ผมจะเอาเรื่องง่ายๆกันนะ ต่อไปเป็นกิจกรรม อีกอันนึงก็เป็นไอเดี๋ยวไฮไลท์เรื่องไวรัสแล้วค่อยมาคุยกัน เราเรื่องนี้ก่อน อันนี้เป็น สี่กุนซือนะครับ ก็ อันนี้คือตีตกจากมอนนะครับบันทึกกุนซือตีตกจากมอน ตีตกไม่ค่อยยากเท่าไหร่จากบ่าย 3ถึง6 โมงกว่า ผมตีได้ประมาณ30 กว่า นะจากตอนที่หาของเปิดจุดก็ดู rate แล้วไม่น่ายากเท่าไหร่ ก็สามารถมาแลกได้นะครับแลกพวกอาวุธ แลกอาวุธได้2ชิ้นนะครับ750หรือจะเอามาสุ่มไอ้พวกนี้หาดวงหาดาวหรืออะไรก็ไปส่วนอันนี้ต้องเข้าใจนะอันนี้มันเป็นใบสุ่มนะครับ แล้วก็ เนี่ยเป็นใบพวกตัวเราจะเลือกตัวไหนก็เลือกเอาใช้450นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องไฮไลท์นะนี่คือเรื่องปกตินะครับ อันนี้คือกิจกรรมที่แบบตีตกเฉยๆตอนนี้จะมาพูดถึงกิจกรรมที่น่าสนใจของอันนี้แล้วกัน ไอกิจกรรมที่น่าสนใจของอันนี้ก็คือกิจกรรม ไวรัสนะครับ กิจกรรมไวรัส เอาไวรัสเนี่ยอย่างแรกต้องรู้ก่อนว่า ต้านไวรัสเนี่ยมันมี2แบบ มันมีแบบว่า มีแบบส่วนตัวกับแบบเซิร์ฟเวอร์นะครับ แบบส่วนตัวกับแบบเซิร์ฟเวอร์นะ มาดูกันก่อน เริ่มจากวันแรกทุกวันในทุกวันจากนี้ในช่วงกิจกรรมนะครับ ทุกวันนะครับ ระบบจะทำการแจก ชุดป้องกันไวรัสให้เราวันละ5ชุดนะครับ วันละ5ชุดนะวันละ5ชุด วันละ5ชุด5ชุดนี้ทำอะไร5ชุดนี้เราจะไปสู้ เราต้องไปสู้กับไวรัสนะครับทำให้เราสามารถสู้คล้ายๆส่งการบ้านนึกออกใช่ไหมครับกิจกรรมเก่าๆถ้าบอกว่าส่งการบ้านก็น่าจะพอนึกออกเนาะก็คือประมาณว่าถ้าเรามี5ชิ้นเราก็สู้แบบ5อันได้พอเราสู้ทีเดียวเสร็จปุ๊บมันก็จะได้ของกลับมา5ชิ้น แล้วพอได้ของกลับมา5ชิ้นเสร็จปุ๊บมันจะเป็นผลึกชนิดหนึ่งครับพอกดเสร็จปุ๊บพอเรากดผลึกเสร็จปุ๊บมันจะสุ่มได้ของครับสุ่มได้ไอ้ขวดดำๆเนี้ย ใน1ผลึกจะมีโอกาสสุ่มได้1 ถึง 10 ขวดนะครับแล้วเราก็เอาเราเอาขวดสีดำเนี่ยที่ได้มาจำนวนเท่าไหร่ก็แล้วแต่มาแลกเป็นขวดสีม่วงพอเข้าเป็นขวดสีม่วงเสร็จปุ๊บมันจะหายไปไม่ได้อยู่ในตัวเรานะครับมันจะถูกนำไปรวมใน2ที่ อย่างแรกคือวัคซีนส่วนบุคคลกับวัคซีนทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับ มาดูวัคซีนส่วนบุคคลก่อน วัคซีนส่วนบุคคลเนี่ย วันแรกเนี่ยถ้าได้50ถ้าได้50ก็คือจะได้ไอ้นี่10อัน ไอ้นี่100อันประมาณนี้อันสุดท้ายก็คือจะได้อาวุธใบเลือกบัตรเลือกอาวุธนะครับอันนี้ก็เป็นอันสุ่ม นะพวกศูนย์เซ็กบุญเอง4ตัวเนี้ยอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ไฮไลท์ที่น่าสนใจคือนี้ อันนี้คือ คนที่ได้สิทธิ์พี่หญิงตั้งแต่4ถึง10นะครับ4ถึง10ก็คือได้5ก็คือได้1กล่องเนี่ยสุ่มได้1ใบ ตั้งแต่คนที่ได้ที่4ถึง10ก็คือเซตการ์ดเซตนี้ อันนี้ผมอธิบายเร็วไป กลัวจะไม่เข้าใจหรือเปล่า กลัวอยู่นะ โอเค อ่ะพอดี ไม่อยากช้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเลยเที่ยงคืนไปแล้วเดี๋ยวจะมีหลายคนไม่ทัน อ่ะก็ ทีนี้ ก็คือจะได้เซตการ์ดเซตนี้นะครับก็คือได้วันละ5อันมาสุ่มหานะได้วันละ5อันได้วันละ5อันนะครับถามว่าเยอะไหมโอเคนะครับเหมาะกับการน่าลงทุนสำหรับคนที่เซตการ์ดไม่เยอะแต่พอทำได้แต่ว่า มันต้องใช้ทองนะครับ อันนี้พิเศษยังไง พิเศษตรงที่ว่าอันนี้ผมอ่านมาเลยนะผมอ่านมาเหยาบอกว่า มันจะรีทุกคืนแปลว่ามันเหมือนการบ้านนึกออกใช่ไหมครับถ้าเราทำยอดได้ถ้าวันแรกเราทำยอดได้200เราจะได้ไอ้กล่องเนี้ยวันละ5กล่อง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 เป็นจำนวน13วัน14วันแหละเพราะว่ามันมีนี่หน่อยนึงใช่ไหมน่าจะมา13 14วันแหละ อ่ะตีสัก13วันก็ได้เราจะได้ไอ้กล่องเนี้ย13วันนะครับอ่ะ5คูณ13 5คูณ13ก็เท่ากับว่าได้65ใบนะครับได้การ์ด65ใบ ผมคิดว่าอย่างน้อยก็คงได้เปิดอะแน่ๆอ่ะ ควรจะได้ถ้าไม่ซวยมากๆนะ ก็คงจะได้สักเลเวล2ในกรณีที่ซวยๆนะอ่ะทีนี้ ถามว่าเอ้าแล้วมันให้วันละ5อันจะถึงได้ยังไงเล่า ว่าในวันละ5อันจะถึงได้ยังไง ทางเลือกของสายเปย์นั้นมีอยู่จริงนะครับก็เราสามารถซื้อได้จากกล่องนี้ครับกล่อง20ทองห่อปราบปรามปีหนูนะครับ ห่อนี้พอซื้อมา20ทองจะได้แน่ๆ1ชุดนะครับได้แน่ๆ1ชุดแล้วก็จะได้ไอ้กล่องหนูทองนี่ด้วยนะครับไอ้กล่องหนูทองนี่ก็มีโอกาสสุ่มได้100ทองแล้วก็มีโอกาสสุ่มได้1,000ทองอะไรเงี้ย จากที่ผม ได้ให้คนในกิลด์เริ่มทดลองกดไปแล้วเพราะว่าผมไม่มีทอง ส่วนมากจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ทองนะครับ รวม5อันที่ได้วันนี้นะรวม5อันที่ได้วันนี้เราก็ใช้ประมาณ 2,000 ทองนะครับถ้าไม่สวยอะไรมากๆก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 ทองส่วนมากเห็นเฉลี่ยกันนะจากในกิลด์ที่เห็นจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ทอง 2,000 ทองก็จะได้200 กว่าๆนะครับ ประมาณนี้ก็สามารถเอาไปแลกได้ นี่คือคำอธิบายของผมส่วนอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้เป็นของเซิร์ฟเวอร์ถ้าเซิร์ฟเวอร์ไหนสามารถทำได้ถึง 400,000 นะครับ ใน 13 วันจะถึง 400,000 รับไปเลยครับเซตเราจะได้ชุดแฟร์ครบทั้งเซตเลยนี่มันเป็นใบเลือกนะครับตอนแรกใบเลือกจะได้1ใบใช่ไหมครับเราก็ได้2ใบ 300,000 สุดท้ายก็ได้5ใบครบพอดี คือง่ายๆว่าเซิร์ฟเวอร์ไหนที่ถึง 400,000 ก็จะครบนะครับ นี่คือรวมๆนะครับตอนนี้เป็น 1 ทุ่มครึ่งที่ผมกำลังอัดอยู่นี่คือตอน 1 ทุ่มครึ่งนะครับก็เซิร์ฟเวอร์น้ำหนึ่งก็ปาไป 23,000 ละผมคิดว่ายังไงน้ำหนึ่งเนี่ย ทันแน่นอนไม่มีปัญหาผมคิดว่ายังไงก็ทันนะใน10กว่าวัน ผมคิดว่าน่าจะยังทันนะครับน่าทัน ถ้าไม่ทัน ก็ต้องรอดู แต่ว่าไออันนี้ถ้าใครจะเปย์วันแรกผมแนะนำว่าเปย์วันนี้คุ้มสุด นะครับเปย์ก่อนเที่ยงคืนนะครับเปย์คุ้มสุดอันนี้คือผมจะทำคลิปเร็วเลยไม่ตัดไม่อะไรทั้งนั้นเดี๋ยวอัพเลย ปกไม่ทำแล้วครับเพราะรีบจัดเลยนะกลัวไม่ทันนะครับพอดีเพิ่งมาว่างตอนเย็นนะ อ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูนะครับว่าวิธีทำยังไง อันนี้ก็เป็นตะกี้เนื้อไปละอันนี้ขอน้ำก็5อันครับวาร์ปมานี่ครับวาร์ปมานี่ อันล่างสุดวาร์ปที่เมืองโจจินครับ คนจะเยอะนิดนึงนะครับป่านนี้น่าจะบังกันมิดแล้วแหละแต่ว่า NPC ตรงนี้ครับตรงเมาส์ผมเนี่ยที่เขาก็ยืนทับกันอยู่เนี่ยกดไอ้นี่ไปเลยครับเป็นหมอนะครับกดปุ๊บ คุย คุยนะครับแล้วเขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะตีกี่ชุดอันนี้คือในกรณีที่เรามีเยอะนะแต่เรามีอันนี้ผมมีน้อยผมก็ตีแค่5อันนะครับ ตี5อัน ปั๊บโอเค มาดูนะครับผมได้ไวรัสตกค้างนะครับ5อันเห็นไหมครับเนี่ยแล้ว1อันมีโอกาสสุ่มได้1อัน3อัน5อัน10อันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มทีละอันละกันแบบเซฟๆกันไปอันนี้ได้1อัน3อัน1อัน1อัน3อันเห็นไหมครับ ผมก็ได้มาทั้งหมด9อัน9อัน เห็นไหม9ขวดก็ถึงบอกว่าถ้าจะเอาถึง200บางทีก็น่าอยู่ที่ประมาณถ้าดวงไม่สวยมากก็น่าอยู่ที่ประมาณ 2,000 ทองน่าจะอยู่นะแต่ว่าทองผมไม่พอหรอก มันน่าจะเติมไม่ทันนะ ดูทรงแล้ว ก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่เป็นเซตการ์ดที่โอเคอยู่นะเพราะว่าบวกแทบจะ all stat เลยนะครับ เป็นอันที่ ดีนะถ้าใครมีทองหรืออยากทำตัวเด็กนะครับอยากทำตัวเด็กให้แรงขึ้น มีตัวเด็กอยู่แล้วอยากทำตัวเด็กให้แรงขึ้น ลองกิจกรรมนี้ดู ไม่แย่นะทำตัวลากได้ตัวลากเซตการ์ดดีๆเพิ่มอีก1เซตผมถือว่าโอเคเลยนะครับจะได้ลากได้ง่ายขึ้นหรือว่าตัวหลักถ้ามีทองก็จัดเลยนะครับสัก 2,000 ทองน่าจะอยู่ ผมจริงๆผมคำนวณไว้แล้วว่าถ้ามี5อันนะครับแล้วแบบกรณีที่แบบสวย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 แบบสุดๆเลยนะ มาใช้มา 3,900 ทองซึ่งมันไม่มีใครหรอกที่มันจะเปิดได้1ต่อ1ทั้งชีวิตอะจริงไหมเพราะฉะนั้นมันก็คงแต่ที่ให้ลองดูส่วนมากก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 ทองนะครับ หรือใครอาจจะดวงดีได้น้อยกว่านั้นนะอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็มาทำสั้นๆให้ดูอยากให้ ตามข่าวสารกันทันเนาะก็เลยมาอัปเดตให้หน่อยโอเคครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์ให้กันแล้วก็ ยังไงก็ถูกใจอะไรก็กดแชร์กด Subscribe อะไรให้ด้วยนะขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ